สุนารีโพสต์ครบรอบความรัก เก้า ปี วอลเตอร์ เรียกได้ว่าใครหลายๆคนก็คงจะรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องลูกทุ่งมากความสามารถอย่างสุนารีราชสีมา ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะแฮปปี้กับชีวิตในตอนนี้มาก โดยเฉพาะความรักกับหนุ่มตาน้ำข้าวอย่างวอลเตอร์ เดลาฟ ซึ่งถึงแม้ว่าอายุของทั้งคู่จะต่างกัน แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของความรักเลย ล่าสุดสุนารีก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสามี พร้อมกับระบุข้อความหวานบอกขอบคุณนะที่รักและเคียงข้างฉันมาตลอด วันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เก้า ปีที่แล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ฉันยังไม่เคยได้หยุดเลย ทำงานทุกวัน เก้า ปีเต็มๆ ดวงเธอจะมาเกื้อกูลฉันอะไรขนาดนั้น บางทีฉันก็อยากหยุดบ้างนะเตอร์ แต่ก็ขอบคุณนะ ที่รักและเคียงข้างฉันมาตลอด Always love you oh woman งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์พร้อมกับเข้ามาชมความหวานของคู่นี้กันอย่างมากมาย ถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ยังคงหวานกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย